สวัสดีครับ และนี่คือเรื่องเล่าสองโลกนะครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจ สั่นกระดิ่ง Subscribe คอมเมนต์ให้เรื่องเล่าสองโลกด้วยนะครับ วันนี้ก็พามานอกสถานที่ <coughs> วันนี้ก็พาออกมานอกสถานที่ แล้วก็พามาชิล ท้าแดดท้าฝนท้าลมท้าน้ำตกท้าทาย หินผาหินหินผาโอ้ย ท้าทายหินผาเกาะแก่ง ผม มีคำถามเล็กๆน้อยๆจะมาถาม นะครับ อาจจะโดนใจสายมูก็เป็นได้ เพราะว่า สายมูก็มีแต่ความเชื่อว่า เราต้องมูอันนั้นเราต้องมูอันนี้อ่าต้องศรัทธานั้นต้องศรัทธานี้แต่ว่าคุณลืมไปหรือไม่ว่าคุณไม่ต้องไปมูอะไรเลย เพียงแค่คุณนึกและ คิดเบาๆนะครับ ว่า อะไรที่ เป็นความมูโดยที่เราไม่ต้องไปหาจากที่ไหน แล้วก็ติดต่อได้ที่เราเรียกกันว่าเทวดาประจำตัวครับ เทวดา ประจำตัวที่คุณก็ชอบแบบว่า สายมูนะก็จะตามหาเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครองกันภัยมูนู่นมูนี่กันแล้วก็ มีเทวดา ที่ ไปกราบสักการะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธรูป เอ่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือว่า เอ่ออันนี้ไม่ใช่สายสิญจน์นะ <laughs> อันนี้เป็นเชือกถัก นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกปัด แต่ถามว่ามูไหมอ่าผมก็แอบมูนิดๆอ่าอย่างอย่างอย่างเช่นอันเนี้ย เป็นพวกหินพวกอะไรเสริมเสริมชะตาราศีเราก็ว่ากันไปอ่า พวกเทอร์คอยเทอร์ติส นะหรือว่าจะเป็น เงินทองนาคนิลอะไรก็ว่ากันไป คือ จริงๆไม่ใช่ผมชอบเป็นเครื่องประดับของผมเองจริงๆไม่ใช่เป็นสายมูอะไรทั้งนั้นนะครับพอดีว่าเข้ากับผมได้ ตอนนี้ผมก็กำลังถ่ายรูป เป็นรูปสายมู เป็นรูปอ่า มูอยู่ตอนนี้ผมกำลังมูอยู่ ก็คือ <coughs> ก็คือว่า <coughs> คือว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้มูได้หมด แม้แต่ภาพทัชสกรีน ก็มูได้ หมวกนี่มีขนนกนี่ก็มูเลย นะทุกอย่างมูได้หมด ก็คือจะพูดอย่างนี้ ให้คิดเบาๆเล่นๆ จริงๆแล้วเนี่ยผมมานั่งอยู่ตรงเนี้ยบางทีแล้วมันอาจจะเป็น ทางผ่านของ เส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง นะครับ ทุกสถานที่มีเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางหมดนะครับ เรามานั่งอยู่ตรงนี้เราก็ขออนุญาตเขาสักนิดนึงเผื่อว่าเขาหมั่นไส้แล้วจะผลักผมตกหน้าผงหน้าผาอะไรไป เดี๋ยวผมจะมูไม่สุด ทีนี้ว่าผมจะต้องมูให้สุดวันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับว่า เทวดาประจำตัวเราจะติดต่อท่านได้ยังไง แล้วท่านคืออะไร แล้วมีจริงหรือไม่ ทางหลักพระพุทธศาสนาเทวดา สัมภเวสีผีเปรตเอาพูดง่ายๆแบบไม่ต้องเอาเป็นภาษาบาลีอะไรมากก็คือว่าผีเปรตนะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ชั้นภูมิตั้งแต่ ทุกภูมิอ่ะสามภพสามภูมิจนหาสุดประมาณไม่ได้นะครับรวมทั้งดินแดนของมนุษย์ด้วย ที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับบางทีผมอาจจะนั่งอยู่ที่สวงสวรรค์แห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้ นะครับอาจจะเป็นมิติทับซ้อนอยู่แห่งหนใดก็ได้ที่เป็นมิติสวรรค์ทับซ้อนอยู่นะครับ ผมว่าอยากจะบอกงี้ เรา แยกเป็นข้อๆคุณอาจจะแบบเอ๊ะทัถีแล้วเราจะไปเราจะไปติตองแล้วเราจะไปติดต่อกับ เทวดาประจำตัวเราได้ไงขอขยับแป๊บนึงได้ไหมหน้าผาแทงก้น เมื่อกี้ก็เกือบจะมูไม่สุด นะครับอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางหมั่นไส้ผมเอา หินแหลมๆผุดขึ้นมานะฮะบอกว่าเอ้ย พระธิมาพูดถึงพวกเรื่องพวกเราทำไมเดี๋ยวคนอื่นเขารู้เรื่องความลับสวรรค์กันหมดเลยนะคะทำยังไงกันดีพวกเรา ก็จะต้องบอกตรงนี้ว่าท่านอย่ากลัวหมายถึงว่าเทวดา <laughs> ท่านอย่ากลัว กับพวกเราที่จะติดต่อท่านนะครับก็อยากจะบอกว่า สิ่งที่มองไม่เห็นน่ะลี้ลับเนี่ย ผมว่ามีอยู่จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็ตามพระพุทธธรรมนายศาสนา อ่าของเรานะครับท่านไม่ได้บอกให้เรางมงายแล้วก็ไม่ได้บอกว่าให้เราต้องไปตามมูนู่นมูนี่แต่ผมจะมาบอกในจุดนี้เราจะติดต่อกับเทวดาประจำตัวเราได้ยังไง ตูชัยด่านแรกของเราเลยการจะติดต่อก่อนเราต้องคิดก่อนเราจะติดต่อใคร เราจะติดต่อกับเทวดาท่านไหน เกี่ยวข้องกับตัวเราหรือไม่ หรือว่าไม่เกี่ยวกับเราเลย อย่างเช่นว่าคุณไปมูตามสถานที่ต่างๆ แล้วคุณก็ อ่า อ่ะเนี่ยผมพิงต้นไม้อยู่ ผมก็บอกท่านบอกว่า เออ ถ้าท่านเป็นมีเทวดาหรือว่ามีอะไรสถิตอยู่ก็ช่วยคุ้มครองกันภัยให้ผมด้วย
อือฮึ
นะครับ อย่าให้ผมกลิ้งตกกุลุดกุลุดลงน้ำไป ยืนอยู่บนหน้าผานี้ก็ขอว่าให้สถานที่แห่งนี้คุ้มครองผมด้วย ให้เป็นธรรมทานด้วยนะครับ เราก็บอกกล่าวท่านไป อะไรที่เราพูดดีๆออกมา ทุกอย่างจะเป็นเรื่องที่ดีและมงคลกับชีวิตเราอยู่แล้วแน่นอนนะ อ่า เราก็จำแนก เทวดาประจำตัวเรานะครับ เราจะติดต่อกับท่านไหน อ่า สมมติว่าเกี่ยวข้องกับ บุคคลอื่นก็แล้วกัน แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลย เราก็ไปมูตามเขาอย่างเงี้ย อันนี้พอเวลาเรามูไม่ได้ เราก็จะเป็นทุกข์ เกิดทุกข์นะครับว่า เฮ้ย มูเราไม่เห็นสำเร็จเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะ คนอื่นเขาสำเร็จไง เขามูได้ไง แต่ว่าเราลองมานึก นะครับ นึกดีๆ นึกแบบว่า อ่า ตามหลักเกณฑ์ของพระพุทธศาสนา ว่า ท่านไม่ได้ให้เรางมงาย แต่ท่านบอกว่ามีมิติทับซ้อนจริงๆ แล้วก็คนที่จะติดต่อได้เนี่ยก็ต้องฝึก ตัวเองนะครับ ฝึกตน ฝึกบารมี ฝึกกุศล ฝึก อ่า เมตตา ละโลภโกรธหลงให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ จนมันหมดสิ้นไป แล้วก็ที่เราเรียกว่าฌานระดับที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีสี่ ส่วนห้าเนี่ยคือพระนิพพาน สมมุติฐานว่าห้าคือพระนิพพานละกัน เราก็ กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลานะครับ แต่เอาแค่ ที่สามที่สี่เราก็โอเคละ ประมาณนี้ เสวยสุขและเสวยบุญบารมีละ แต่ว่าอย่าใช้ชีวิตแบบลืมตาย อ่า เทวดาเขาจะใช้ชีวิตแบบเหมือนมนุษย์ใช้ชีวิตลืมตายประมาณนี้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าประมาณไหน ใช้ชีวิตแบบลืมตาย แหมถ้าตกลงไปนี่น้ำลึกด้วยนะฮะ ผมว่านะ เราอาจจะต้องใช้ร่มชูชีพ ช่วย <laughs> ไม่ใช่ เสื้อชูชีพหรือเปล่า นะครับ ก็ จะพูดอย่างนี้ว่า เวลาใช้ชีวิตก็อย่าประมาทนะเนี่ย ผมก็มานั่งอยู่ตรงเนี้ย เหมือนเทวดาที่ใช้ชีวิตลืมตาย เหมือนเทวดาที่กำลัง เอ่อ เหมือนมนุษย์ละกัน ที่แบบว่าใช้ชีวิตแบบว่า อุ้ย ไม่มีหรอกวันตาย ใช้ไปเลย ชีวิตต้องใช้ให้คุ้มนะครับ เอ่อ เทวดาเช่นเดียวกัน พอเวลาเขาขึ้นไปจุติบนสวงสวรรค์ เขาก็จะใช้ชีวิตแบบลืม กลัวลืมเป็นลืมตาย เพราะว่ามันมีความสุข เสวยสุขจนลืมทุกข์ เสวยสุขจนลืมว่าอะไรคือการดับทุกข์นะครับ ก็เลยใช้ชีวิตแบบลืมตายประมาณนี้ฮะ เหมือนตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้คือมันเสียวเสียวหวาดเสียวมาก ขอถ่ายรูปแล้วหน่อยนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท เราก็จะนั่ง ระมัดระวังขึ้น เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตเรานี้ยังมีค่า มีความหมาย เช่นเดียวกับเทวดา ที่เขาจะล่วงรู้ว่ามีความทุกข์ ก็ต้อง มีดับ แล้วก็ อ่า สิ้นอายุไขไป ทำไมเขาจะรู้ว่าเขาจะสิ้นอายุไข อ่า เสื้อผ้าอาภรณ์ก็จะเริ่มหม่นหมองลง ราศีรัศมีก็ไม่ค่อยจับ เพื่อนฝูงก็เริ่มมาละ เจ้าเทวดา เอ่อ ข้าก็เทวดา ข้าก็มาขออวยชัยให้ท่านแบบไปสู่ สู่คติ <laughs> เริ่มแบบ เฮ้ย เราจะไปแล้วเหรอนี่ อ่า เราก็เริ่มรู้ตัวแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทวดาที่เขารู้ว่า อ่า เขาจะต้องเสวยสุขเสร็จแล้ว ก็จะต้องมีดับ ดับจากความเป็นธรรมดาไป ตามอายุไขของเทวดา อาจจะแสนกับแสนกันจนแบบเรา แสนอสงไขยอะไรประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ แสนแสนล้านล้านอสงไขย ทำดีมากๆอ่ะ เราก็ อยู่นานประมาณนี้ สุขจนลืม ลืมทุกข์จนลืมตายประมาณนี้ คราวนี้ว่า ตัวเราเนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบกับความเป็นคน สมมุตินะ กรณีที่เปรียบเทียบกับความเป็นคน เราก็จะรู้ได้ว่า อ้าว เราก็มีวันตายนะ เราต้องทำความดีนี่นะ สะสมบุญบารมีด้วยนี่นะ อ้าว แล้วเราจะติดต่อกับเทวดาประจำตัวเราได้ยังไง ติดต่อได้ครับ ติดต่อกับประจำตัวเราก็คือว่าอันดับแรกเลยทุกคน คนทุกคนเกิดมานะครับ พระแล้วก็เทวดาประจำตัวเราก็คือพ่อและแม่ จะเลี้ยงดูเรามาดีหรือไม่ดี หรือเราจะ อ่าเข้าใจผิดเข้าใจถูกอะไรของเราก็เรื่องที่แต่ละคนจะเลี้ยงจะทำจะมาอยู่ในครอบครัวแต่ละกำเนิดนะครับ เช่นเดียวกับภพภูมิเทวดา เช่นเดียวกับภพภูมิอ่ามนุษย์นรกสวรรค์เหมือนกันเลยนะฮะ การ เลี้ยงดูการเกิดวนเวียนว่ายตายเกิดของเราเนี่ย สิ่งที่ จะแนะนำนิดนึงว่าให้คุณติดต่อกับเทวดาประจำตัวคุณได้ยังไงก็คือ อ่า ถ้าสมมติคุณพ่อคุณแม่คุณโอเคนะครับ ไม่ว่าจะดีหรือว่าจะยังไงก็ตาม แล้วคุณกตัญญูกตเวทีอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าจุดเริ่มต้นของความเจริญ จุดเริ่มต้นของความเจริญก้าวหน้า จุดเริ่มต้นของความประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงกัลยาณมิตร หรือลูกหลานเหลนโหลนรวมทั้งแฟนคุณด้วย ถ้าเขาอ่าสนับสนุนในทุกด้านให้เรา ทำในสิ่งที่เราอยากเป็นอยากชอบอยากทำแต่มันดีอ่ะ นั่นก็คือพรจากเทวดาประจำตัวรอบๆตัวเราแล้วหนึ่งนะอันนี้ที่เป็นยังเป็นมนุษย์อยู่นะครับ ส่วนที่อ่าไม่ใช่มนุษย์และ เริ่มสูงกว่ามนุษย์และทีนี้อยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้น ก็อาจจะเป็น บรมครูครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ เกจิอาจารย์พระอริยสงฆ์ที่เรานับถือนะครับ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพราะว่า เราอาจจะ ไม่สามารถที่จะส่งจดหมายน้อยไปถึงท่านได้ ต้องให้เหล่าเทวดาทั้งหลายนี้กล่าวเรียนท่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่า ข้าพเจ้านี้ทำดี ข้าพเจ้านี้ใจดี ใจบุญสุนทาน มีความเมตตากรุณาปราณี ต่อเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์และสิ่งที่มองไม่เห็นต่างๆที่อยู่ในการบันทึกต่างๆว่าท่านสอนเรายังไง ดีแล้วแบบไหน ก็คือสาธุแล้วนะสาธุการสาธุชน สาธุ สาธุประดิษฐ์อะไรก็แล้วแต่นะคะผมคือเราทำมาดีแล้วอ่ะอ่าแล้วทีนี้ว่าเราจะต้องทำดียังไงต่อนะครับ ก็ให้เทวดาประจำตัวเรา ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวครูบาอาจารย์ อ่าอริยสงฆ์ต่างๆ บิดามารดาทุกชาติทุกภพของเรา แล้วก็ อ่า เทวดาประจำตัวเรา ทั้งเนี่ยครูบาอาจารย์พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลน อ่าเหล่าข้าทาสบริวารทั้งหลายที่ข้าพเจ้าเคยเลี้ยงดูมาสรรพสัตว์ทั้งหลายที่คอยปกป้องข้าพเจ้า แล้วก็คุ้มครองข้าพเจ้าทุกชาติทุกภพจนถึงชาติภพปัจจุบันนี้ทุกทิศทุกทางทุกแห่งทุกหนไม่ว่าข้าพเจ้าจะเดินทางไปไหนก็แล้วแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีประจำตัวข้าพเจ้าคุ้มครองข้าพเจ้าอยู่อย่างเช่นว่าเคยมาทำอะไรดีๆไว้ที่สถานที่แห่งนี้ วัดวาอารามแถวๆนี้ เจ้าป่าเจ้าเขาแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็คุ้มครองดูแลกันภัยเราไม่ว่าจะทุกข์จะสุขระวังจะล้มนะลูกระวังเตือนเฮ้ยเอะใจเดี๋ยวไปสะดุดหินผาตรงนี้อย่าไปเหยียบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะดลจิตดลใจให้เราปลอดภัยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะต้องทำความดีที่ตัวเราก่อนเปิดประตูแรกของเราก่อนว่าเราจะติดต่อกับเทวดาเหล่านี้ที่ผมกล่าวมาเนี่ยทั้งหมดได้ยังไง ประจำตัวสิ่งแรกของเราเลยคือตัวเราเองเนี่ยแหละครับ เทวดาประจำตัว ตัวเราเองด้วย อย่างไรล่ะทีนี้ เทวดา เทวดาจ๋า <laughs> เราเทวดาทั้งหลายจ๋า เอ่อเราอ่ะเป็นมนุษย์ธรรมดา คนหนึ่ง เราก็ จะต้องมีศีลธรรมประจำใจ จะเปิดประตูไขประตูไปหาเหล่าเทวดาทั้งหลายได้เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดๆหรือว่าจะทับซ้อนเราอยู่ข้างๆผมที่ผมไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ในไหนบ้างอะไรเงี้ย ทีนี้ว่า อันดับแรกเลยกุญแจดอกแรกของเราก็คือตัวเราเอง ไขไปหาตัวเราเองก่อน ไขไขไปหา เอ่อสิ่งที่เรากระทำก่อนนะครับ เรามั่นใจอย่างว่า มันดีแล้ว มันใช่แล้วมันถูกต้องแล้ว เราไม่ได้เข้าใจผิด แล้วก็ทำไปด้วยความถูกต้องทำไปด้วยความที่ไม่ได้หลงผิด ทำไปที่ความรู้จริงๆทำไปด้วยความที่เข้าใจจริงๆจิตใจเราจริงๆ แล้วก็ ไม่บิดเบือน อ่าไม่คิดไปเอง ว่าเราถูกอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับแล้วก็ ฟัง คนรอบๆตัวเขาด้วย กุญแจดอกแรกของเราสำคัญมากที่เราจะไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงให้เขาช่วยเหลือเมตตาเราเอ็นดูเรารักเรานู่นนี่นั่น ผมไม่อยากจะบอกอย่างงี้ บางคนยังไม่เข้าใจตัวเองเลย บางคนยังเข้าใจผิดๆเลยว่าตัวเองทำดีนะครับบางคนก็ยังเข้าใจผิดๆเลยว่า เฮ้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่ประมาณอย่างนี้ ก็สิ่งที่จะพูดก็คือ คุณ ไขกุญแจดอกแรกไปสู่จิตของคุณก่อน หมายถึงจิตใจนะ ไม่ได้ไปเชื่อมจิตกับอะไรนะ จิตใจเราอะ เราเชื่อมกับตัวเราก่อนว่า เออ ฉันจะทำดี ฉันจะเข้าใจให้ถูกต้อง ฉันจะอยู่แบบเรียบง่าย อยู่แบบว่าชีวิตฉันเป็นยังไง ฉันก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับใคร แล้วก็สุขแบบไหน ทุกข์แบบไหน เข้าใจไขมันอะ ไขความทุกข์ความสุขของตัวเองให้ดีเยี่ยมไปก่อน แล้วก็ พอเราถ่องแท้กับมันแล้ว เราจะเบา เราจะสบาย เราจะนั่งอยู่ตรงไหน เราก็มีสมาธิ เราจะนั่งอยู่ตรงไหน เราก็สามารถมีจิตที่สงบนิ่ง เอาความทุกข์ต่างๆทิ้งไว้ก่อนเบื้องหลัง แล้วก็เบื้องหน้าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ เข้าใจกับมันก่อนว่ามันคืออะไร แล้วก็ค่อยค่อยๆแกะทีละข้อข้างหลังที่เราทิ้งเอาไว้อะ คุณเชื่อไหมว่าความทุกข์อะ อยู่ที่ไหนอะคุณก็ทุกข์ ต่อให้คุณอยู่ในสถานที่ที่สวยงามและดูสงบวิเวกร่มเย็นขนาดเนี้ย คุณก็ทุกข์ได้ แต่ถ้าคุณมีความสุขอะ คุณอยู่ในเนี่ยตรงเนี้ยผมอะ ยิ่งกว่าโซฟาหรูๆอีกอะ ผมบอกเลย ผมนั่งอยู่ตรงเนี้ย ผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่ผมยิ่งกว่านั่งโซฟาหรูหราอีกอะ โอ้โหบรรยากาศนี่คือแบบว่า ตกแต่งเหมือนกับ อ่าห้องแบบว่าสูตร ล้านวิว ล้านแชร์ ล้านอ่าคอนเซปต์ ล้านสารพัดคำพูดประมาณนี้ ราคาหลักสิบล้าน ห้องที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะฮะ
Yes.
ถ้าคุณได้เห็นรอบๆตัวที่ผมนั่งอยู่นะ คุณจะบอกเลยว่าโซฟาผมนี่คือแบบชั้นดีมากเลยเนี่ย ลูดๆไปเนี่ย โอ้โห เป็นไง สักๆนี่แบบว่าอันนี้คือแบบว่า หรูมาก อันนี้คือความสุข นะ สุขที่แท้จริง แล้วก็ไม่สกปรกด้วยนะครับ ลูบไปแล้วเนี่ยผมลูบหน้าต่อได้เลยนะ บอกเลย ไม่มือก็ไม่เปื้อนด้วยนะ เออ มีความสุขมาก ผนังนี่ปูบุไปด้วยอะไร โอ้โห ตกแต่งแข็งแกร่งอย่างหินผา เหมือนกับความดีที่มันไม่มีความพังทลายอ่ะ เออ คุณไขประตูข้อนี้ก่อน เอาความสุขก่อน ความสุขที่ไม่ใช่ไม่ใช่ความสุขของเราแค่เพียงผู้เดียวนะครับ เราจะต้องบอกกล่าวความสุขนั้นด้วย ว่าอย่างเช่นว่าอ่ะผมจะมาถ่ายงานที่นี่ครับ อ่า ผมก็จะบอกคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง บอกทุกคนที่เป็นห่วงเราก่อนว่า ผมจะมาเดินทางไปจังหวัดนี้จังหวัดนั้น ผมจะมาถ่ายงานนะครับ แล้วก็จะไปถ่ายสถานที่ไหน ผมจะดูแลตัวเองให้ปลอดภัยนะครับ ไขกุญแจดอกนี้ก่อน แล้วก็ขับรถขับลาผมจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็พวกพี่ๆทุกคน รวมตัวกัน แล้วก็ไม่มีสุรายาเมาใดๆทั้งสิ้น มาถ่ายงานคือถ่ายงาน ทำงานคือทำงาน พ่อแม่เราสบายใจ อวยพรให้เราเดินทางปลอดภัย โอ้ย ไขประตูดอกแรกแล้วครับว่าเราได้พรแล้ว อ่า ได้น้ำทิพย์และได้พรแล้วครับ จากบิดามารดาเรานะครับ จาก ญาติพี่น้องเราแล้วก็ตัวเรานะครับพอไขประตูดอกนี้เสร็จปุ๊บเราสบายใจเขาสบายใจอันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่างอ่ะอ่ามันเป็นการยกตัวอย่างทีนี้พอผมมาถึงจุดจุดนี้ได้ คุณดูสิครับความสุขอยู่ที่ไหนกัน สุขสงบสมบูรณ์มากผมนี่นั่งสบายชิลมากเลย แล้วก็ ซื้อที่ไหนไม่ได้ ไอ้ที่พูดว่าซื้อที่ไหนไม่ได้ก็ดูท่านั่งแล้วก่อนก็ดูเท่ๆดีนะครับ ชิลมากนะครับ อ่ามันซื้อที่ไหนไม่ได้ต่อให้คุณจะมีเงินนะครับ แล้วก็ต่อให้คุณจะมีมากกว่าผม น้อยกว่าผม คุณรู้ป่ะ ความสุขซื้อที่ไหนไม่ได้คนที่เนี่ย เขาอยู่จนชินเขาหาความสุขจนชินเหมือนเทวดา ใกล้เกลือกินด่างประมาณนี้แต่ว่าบางคนไม่ได้อยู่ที่นี่โอ้โห ดั้งด้นมาแต่แบกความทุกข์มาด้วยเป็นนางแบบนายนางนางแบกนายแบกแบกความทุกข์มาแบกกันมาส่วนพวกผมไม่ได้แบกอะไรมานอกจากกล้อง <laughs> แล้วก็ อ่าหมวกที่ผมจะต้องแบกมาแล้วก็น้ำนะฮะที่ต้องมาดื่มเพราะว่าเดี๋ยวร้อนนะฮะแล้วก็ เราก็มาถ่ายทำในสถานที่ที่มีความสุขอะ่ะ พอเราทำไปงานเราก็สุขด้วยเราใจเราก็เย็นด้วยสบายด้วยสุขด้วย นั่งอยู่ในสถานที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขด้วยคุณรู้ป่ะสบายมากผมบอกเลยเดี๋ยวจะนอนให้ดู จะพูดว่าอย่างงี้ ไขประตูไป ดอกแรก เดี๋ยวนอนเซลฟี่ไปด้วยไงแล้วก็เล่าไปด้วยจะบอกให้ฟัง เราอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าอยู่ในประตูดอกแรก มีความสุขมากเลยทีนี้ สุขสมบูรณ์ สุขแบบที่ไม่เคยหาใดๆในโลกนี้ที่สุขมาก่อน จะมีสักกี่คนกันเล่าที่จะมานอน อยู่ในที่ที่มันสงบ สุขขนาดนี้ไม่มีใครเลยมีแค่พวกผมทีมงาน นอกนั้นนะ เขากลับบ้านกันหมดแล้ว <laughs> เอออันเนี้ย ไขประตูดอกแรก พอเราสุขสมบูรณ์ เราก็ไขประตูดอกที่สองอันนี้เราก็จะติดต่อกับเทวดาประจำตัวเราได้ที่เขา อ่าเป็นน่ะดอกแรกไปแล้ว ดอกที่สองคือที่เขาล่วงลับไปแล้วแล้วเขาก็ไปสู่สุคติใน ภพภูมิในดินแดนทับซ้อนต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะไประบุได้ว่าเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ มาอวยพรอวยชัยอำนวยความสะดวกให้เรา ผมนี่โดนอำนวยความสะดวกมากผมบอกเลย คือนอนชิล Chillax23 อยู่เนี่ยเพราะว่าอะไร ไม่มีใครมายุ่งกับผมเลย นะเขากลับบ้านกันหมดเลย เคลียร์เคลียร์พื้นที่ให้ดีมากเลย ถ่ายถ่ายงานแบบสบายมาก ชิลมาก chilly luxury สุดๆนะครับ ประตูดอกที่สามคือ สมาธิ จิตใจพร้อมไหมยังพร้อมไหมพร้อมไหม อ่าแล้วก็ ประตูที่สี่ นิ่ง ประตูที่ห้าขอพร แล้วก็สำเร็จ ลุล่วงไปในแต่ละจุดแต่ละจุดคุณไม่ต้องไปมูที่ไหน นะครับ มูที่ตัวเอง มูที่จิตใจตัวเอง แล้วก็ อย่าทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์เป็นห่วงเป็นกังวลเข้าใจผิดเสียใจน้อยใจผิดหวังหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในแต่ละชาติภพที่เราเกิดมาเราไม่รู้หรอกครับว่าต่อไปจะเกิดเป็นใครอีกนะฮะหน้าตากับเปลี่ยนเป็นใครอีกไม่รู้ไปเรื่อยๆจะได้ใส่หมวกใบนี้อีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยจะได้แต่งตัวอย่างนี้อีกหรือเปล่าจะได้มานอนในสถานที่แบบว่าสบายๆอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ขอให้ อี พี นี้นะเป็นประตูไข ความสำเร็จเป็นประตูไข จิตวิญญาณที่คุณไม่ต้องไปเชื่อมอะไรกับใครทั้งนั้นเชื่อมกับตัวเอง ให้ดีที่สุด แล้วก็บอกกับตัวเองให้ดีที่สุด ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ตัวเองมี แล้วเราก็ค่อยมาคิดว่าเอ๊ะ ไปสักที่ไหนดีบ้าง มีตรงไหนให้สักบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดคิด ว่าเราจะทำอะไรบ้าง อย่าไปหาทำนะครับ ทำที่ดีที่สุดคือ ทำดี ขอบคุณและสวัสดีครับร้านนี้คือเรื่องเล่าสองโลกครับคือแบบดีมากอะ โซฟาผม อันนั้นคือตู้ปลาผมเองแถวแถวนั้นนะเดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปนะตู้ปลาผม ฮู้ สุดยอด